การลงทุนที่ดีที่สุดไม่ใช่การลงทุนในหุ้น แต่คือการลงทุนพัฒนาเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเราเองต่างหาก นี่เป็นตัวอย่างคำแนะนำสั้นๆของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์สุดยอดนักลงทุนในระดับตำนานระดับโลกที่โดนใจมากๆครับ ที่แม้ว่าคุณปู่จะเชี่ยวชาญเรื่องการลงทุน แต่ปู่ก็แนะนำว่าอย่าสนใจเพียงแค่ลงทุนในหุ้น เพื่อหวังว่าจะได้กำไรเท่านั้น แต่แนะนำให้ลงทุนด้านอื่นในชีวิตควบคู่กันไปด้วย แล้วชีวิตจะดีมีความสุขในระยะยาว วันนี้ Sneak Peek by อิก บรรพตทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ ชวนเพื่อนนักลงทุนมาดูคำแนะนำของปู่ สิบ ข้อ ที่เราและลูกหลานสามารถเริ่มต้นลงมือทำได้ตั้งแต่วันนี้ครับ ข้อแรกลงทุนในชีวิตของตัวเราเอง คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นแนะนำเสมอว่าสิ่งที่เราควรจะต้องลงทุนมากที่สุด คือการลงทุนในชีวิตของตัวเราเองครับ เพราะตัวเราเองคือสินทรัพย์ที่มีค่ามากที่สุด เริ่มจากการมองหาว่าอะไรคือสิ่งที่เรารักและอยากทำมากที่สุดในชีวิต จะเป็นงานอะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ตื่นมาทำในทุกๆเช้า เมื่อเจอแล้วก็จงมีความมุ่งมั่นทุ่มเทให้กับสิ่งนั้น เพราะการลงทุนในชีวิตตัวเราเองจะไม่สูญหายไปไหน สิ่งที่เราจะได้ก็คือทักษะที่ติดตัวเราไปตลอดชีวิต ไม่มีใครสามารถขโมยจากตัวเราได้ และยิ่งถ้าเป็นงานที่เรารักและสามารถทำเงินได้เยอะด้วย ยิ่งแจ่มเลยนะครับ ข้อสอง จงหาคู่ชีวิตด้วยความรอบคอบ คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นเคยบอกว่าการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคนเรา คือการเลือกคู่ครองที่ดี เพราะชีวิตคู่ที่ดีก็จะทำให้ด้านอื่นของชีวิตมีความสุขเช่นกัน ถ้าเปรียบเทียบกับการลงทุน คือต้องเลือกแล้วเลือกอีก เพราะถ้าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนเลย เห็นด้วยไหมครับ ความสำคัญของความรักคือการให้เกียรติ ให้ความเคารพซึ่งกันและกัน ให้อภัยซึ่งกันและกัน ไม่ขุดเรื่องเก่ามาชวนทะเลาะ ยอมเปิดใจต่อกันในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่ทำให้เจ็บปวด เรื่องราวที่เป็นทุกข์ของอีกฝ่าย และที่สำคัญคือการปล่อยให้แต่ละฝ่ายมีพื้นที่ของตัวเองบ้าง ก็จะทำให้ชีวิตคู่นั้นมีความสุข สาม ลงทุนในความรู้ด้วยการอ่านหนังสือ คุณปู่บัฟเฟตต์นั้นบอกให้ลงทุนเวลาในการเติมความรู้ จริงๆจะเป็นรูปแบบไหนก็ได้ครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณปู่นั้นทำมาโดยตลอดคือการอ่าน อ่าน แล้วก็อ่านครับ คุณปู่ใช้เวลาวันละประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงในการอ่านหนังสือพิมพ์ อ่านหนังสือเป็นเล่มๆ และอ่านรายงานประจำปีของบริษัทที่สนใจเข้าไปลงทุน เพราะคุณปู่นั้นเชื่อว่าการอ่านเป็นทักษะที่มีประโยชน์มากๆ และเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ตัวปู่นั้นประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ เพราะหนังสือคือการเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่นที่ง่ายที่สุด ด้วยต้นทุนที่ไม่แพง แต่การอ่านไม่ใช่อ่านแล้วอ่านเลย จำเป็นต้องคิดวิเคราะห์ต่อ แล้วดูว่าจะต่อยอดความรู้เหล่านั้นไปใช้ในแง่ไหนได้บ้าง คุณปู่แนะนำให้ลองเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองให้หันมาอ่านหนังสือ และความสำคัญกับการเรียนรู้ตลอดเวลา อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ และยังเปรียบเทียบการอ่านหนังสือว่าเป็นเหมือนการสะสมดอกเบี้ยทบต้นที่ค่อยเติบโตเพิ่มมากขึ้น ค่อยๆสะสมความรู้ที่ได้จากการอ่าน ที่พอถึงวันหนึ่ง เราก็จะทึ่งว่าเรามีความรู้เพิ่มมากขึ้นมากแค่ไหน ข้อที่สี่ ลงทุนดูแลร่างกายและจิตใจตั้งแต่เป็นวัยรุ่น คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นชวนคิดว่า ถ้าหากปู่จะมอบรถยนต์ให้กับเราแบบฟรีๆ จะเป็นรถรุ่นไหนก็ได้ จะมีราคาแพงเท่าไหร่ก็ได้ ขอแค่บอกมา รถก็จะไปอยู่หน้าบ้านของเราทันที แต่มีข้อแม้ว่าเราจะมีรถยนต์ได้เพียงแค่คันเดียวตลอดชีวิต ถ้าคุณปู่พูดแบบนี้ เราจะทำยังไงกับรถคันนั้นครับ แน่นอนว่าเราก็ต้องดูแลบำรุงรักษาให้ดีที่สุด ขัดแล้วขัดอีก ถูแล้วถูอีก ใช้อย่างทนุถนอม ซึ่งปู่พยายามที่จะเปรียบเทียบว่ารถคันนี้ก็เหมือนกับร่างกายและจิตใจของเรานั่นแหละครับ เพราะคนเรามีเพียงแค่ร่างกายเดียว และหัวใจเพียงแค่ดวงเดียวที่เราจะใช้ไปจนตลอดทั้งชีวิต ถ้าเรารู้แบบนี้แล้วเราจะเริ่มต้นดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจไหมครับ เหตุผลที่ปู่เตือนแบบนี้เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ใส่ใจ เพราะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัว คิดว่าอายุยังน้อย แต่พอเราแก่ตัวลงแล้วไม่ได้ดูแลตั้งแต่สมัยที่เป็นวัยรุ่น พอถึงวันหนึ่ง ร่างกายและจิตใจของเราก็จะเก่าและมีสนิมกัดกินไปตลอดทั้งร่างกาย เหมือนกับรถยนต์ที่ขาดการดูแล ซึ่งพอถึงจุดนั้นก็อาจจะสายไปแล้วแก้ไขไม่ได้แล้วครับ ห้า ฝึกทักษะในการสื่อสาร การพูดต่อหน้าผู้คนในที่สาธารณะเป็นจุดอ่อนสำคัญของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ คุณปู่นั้นบอกว่าวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะเพิ่มมูลค่าของตัวเราเองให้ได้มากขึ้นอย่างน้อยๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือการลงทุนพัฒนาทักษะในการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นการเขียนหรือการพูดครับ เพราะถ้าเราสื่อสารไม่เป็น มันก็เหมือนกับคุณส่งสายตาให้กับสาวๆในที่มืดนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นตามมา เราอาจจะรู้ทุกอย่างในโลกใบนี้ครับ แต่ต้องสามารถถ่ายทอดออกมาได้ด้วยครับ ซึ่งคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นยอมรับว่าในช่วงที่เป็นวัยรุ่น ตัวเขานั้นขี้อายมากๆ ไม่กล้าแม้แต่จะไปพูดหน้าชั้น ตอนที่คุณปู่อายุ ยี่สิบ ปี ก็พยายามที่จะปรับปรุงด้วยการลงทุนไปเรียนคอร์สการพูดกับเดล คาร์เนกี สุดยอดนักพูดโน้มน้าวใจที่ดังมากๆในสมัยนั้น โดยคุณปู่นั้นเชื่อว่าถ้าเราเป็นนักขายที่ดีระดับหนึ่งแล้ว เพียงแค่ลองพัฒนาทักษะการสื่อสารเพิ่มขึ้นอีกเพียงแค่เล็กน้อย เราก็จะสามารถมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะสามารถพูดแล้วทำให้ลูกค้าเชื่อถือและซื้อสินค้าจากเราได้ หรือถ้าเราเป็นผู้บริหารระดับสูง สามารถสื่อสารให้กับลูกน้องเข้าใจว่าบริษัทกำลังทำอะไร ต้องการไปในทิศทางไหน บริษัทนั้นก็จะเติบโตอย่างมาก คุณปู่นั้นเคยบอกว่าการเรียนครั้งนั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดในชีวิตของปู่ เพราะมันจะไม่มีความหมายอะไรเลย ถ้ามีไอเดียที่ดี แต่ไม่สามารถถ่ายทอดความคิดเหล่านั้นให้กับคนอื่นรับรู้ได้ เพราะฉะนั้นการลงทุนพัฒนาทักษะด้านการสื่อสาร จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตอย่างมาก เป็นทักษะที่ไม่ควรมองข้ามครับ หก ลงทุนในคนและจงเลือกคบคนที่ดีหรือเก่งกว่าเรา คุณสมบัติ สาม สิ่งของคนที่คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นอยากลงทุน คือความซื่อสัตย์ ฉลาด และเต็มไปด้วยพลังงาน สิ่งสำคัญที่สุดคือความซื่อสัตย์ครับ เพราะถ้าหากว่าไม่มีสิ่งนี้ แม้จะเก่งและขยันมากแค่ไหน ก็ไม่ควรเข้าใกล้ หรือไม่ควรรับเข้ามาทำงานเลย เพราะสุดท้ายแล้วบริษัทก็อาจจะถูกโกงได้ การลงทุนในคน ความหมายของปู่ครอบคลุมไปถึงการเลือกคบคนด้วยครับ ถ้าเป็นไปได้จงคบคนที่ดีหรือเก่งกว่าเรา เพราะจะทำให้เรานั้นพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นไปด้วย และถ้าจะให้ดีเราควรเลือกที่จะคบหาสมาคมกับคนที่เป็นที่รัก คุณปู่บัฟเฟตต์นั้นบอกว่ามีหลายคนที่เป็นระดับอภิมหาเศรษฐีมีเงินล้นฟ้า แต่กลับไม่มีคนรักเลย ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจมากๆ และการคบกับคนที่เป็นที่รักของทุกคน ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้นได้ แต่ต้องแยกแยะคนให้ออกว่าคนคนนั้นเข้ามาหาเราเพื่อผลประโยชน์หรือไม่ด้วยครับ เจ็ด ลงทุนในสิ่งที่เราถนัดและมีความได้เปรียบ อันนี้ก็สำคัญครับ คุณปู่บัฟเฟตต์นั้นเน้นเสมอว่าให้ลงทุนในสิ่งที่เราถนัด สิ่งที่เราเข้าใจ และสิ่งที่สำคัญควรจะเป็นสิ่งที่เรานั้นมีความได้เปรียบ และมีแต้มต่อมากกว่าคนอื่น เพราะจะช่วยทำให้เรามองเห็นโอกาสแต่ควบคุมความเสี่ยงได้ เพราะความเสี่ยงในการลงทุนมักจะมาจากการที่เราไม่รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นั่นเองครับ แปด ฝึกสิ่งชี้วัดภายในหรือ inner scorecard เช่นการรู้ว่าเราเป็นใคร เป็นคนแบบไหน มีความเชื่ออะไร หรือมีความต้องการแบบไหน สิ่งที่ถูกต้องคืออะไร สิ่งที่คุณปู่อยากจะบอกคือเราอย่าตามกระแสมากเกินไปนะครับ ความหมายคือแทนที่เราจะโฟกัสว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับเรา หรือสังคมเขากำลังไปทางไหน แต่เราต้องกลับมาดูว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ แทนที่จะมัวแต่เครียดและกังวลว่าคนภายนอกจะมาตัดสินเราอย่างไร และสิ่งที่สำคัญถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ ก็ต้องสอนวิธีคิดเหล่านี้ให้กับคุณลูกตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็กๆครับ คุณปู่บัฟเฟตต์นั้นเคยแนะนำเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกไว้ว่า ผมคิดว่าพ่อแม่ควรให้ความสำคัญกับการสอนลูกในวัยที่ยังเด็กมากๆ เพราะถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่ให้ความสำคัญกับการที่คนอื่นจะคิดอย่างไรกับเรา จนหลงลืมไปว่าเราควรทำตัวอย่างไรให้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ลูกก็จะกลายเป็นคนใช้สิ่งชี้วัดภายนอก และไม่มีวันเจอความสุขที่แท้จริงเลย เพราะมัวแต่ไหลไปตามกระแสสังคมของคนหมู่มาก เก้า ฝึกกล้าที่จะปฏิเสธ คุณปู่บัฟเฟตต์นั้นเชื่อว่าสินทรัพย์ที่มีค่ามากที่สุดคือเวลาครับ ดังนั้นความสำเร็จของคุณปู่บัฟเฟตต์นั้นนอกเหนือจะมาจากสิ่งที่เขาทำแล้ว ยังมาจากสิ่งที่เขาปฏิเสธไม่ยอมทำด้วยเช่นกันครับ คุณปู่นั้นเคยบอกนะครับว่าความแตกต่างระหว่างผู้ที่ประสบความสำเร็จกับผู้ที่ประสบความสำเร็จมากๆ ก็คือคนที่ประสบความสำเร็จมากๆนั้นกล้าที่จะพูดปฏิเสธเกือบจะทุกเรื่องครับ คำแนะนำนี้หมายความว่าเราควรต้องเรียนรู้ตัวเองก่อนว่าเราควรมุ่งมั่นทำอะไรเพื่อทำให้ชีวิตนั้นเรียบง่ายมากขึ้น นั่นหมายถึงการพูดปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสิ่งที่ไม่สำคัญ พอเรากล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ไม่สำคัญ เราก็จะมีเวลาในการทุ่มเทแรงกายและแรงใจไปโฟกัสในสิ่งที่สำคัญจริงๆ ผลงานก็จะออกมาดีครับ สิบ ลงทุนในความรักต่อสมาชิกในครอบครัว คุณปู่บัฟเฟตต์นั้นยกตัวอย่างว่าถ้าใครสามารถมอบความรักให้กับคุณลูกอย่างไม่มีเงื่อนไข ในท้ายที่สุดเราก็จะมีความสุขนั่นเองครับ คำถามคือเราจะทำอย่างไรให้ลูกนั้นรู้สึกอุ่นใจทุกครั้งที่ได้กลับบ้าน เพียงเท่านี้เราก็จะได้รับความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขที่แท้จริงแล้ว และนั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้สมาชิกในครอบครัวมีความสุข และตัวเราเองก็มีความสุข ซึ่งก็ครอบคลุมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องและสามีภรรยาด้วยนะครับ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขจากสมาชิกครอบครัวแบบนี้ หลายครั้งก็เป็นความสุขทางใจที่มากกว่าความสุขที่ได้จากการลงทุนในตลาดหุ้น แล้วได้กำไรเป็นเด้งๆ จริงไหมครับ การมุ่งมั่นลงทุนให้ประสบความสำเร็จนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนักลงทุนอย่างพวกเราอยู่แล้วครับ แต่คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นเป็นตัวอย่างที่ดีของการเป็นนักลงทุนที่ให้ความสำคัญกับด้านอื่นๆในชีวิต เพราะถ้าปลายทางเราเป็นนักลงทุนที่เก่งมาก ทำกำไรมหาศาลมาก แต่ชีวิตกลับว่างเปล่า สุขภาพไม่ดี ไม่มีคนรัก ชีวิตจะมีความหมายได้อย่างไร ถ้าเห็นด้วยและชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ และมองว่าเป็นประโยชน์ ฝาก Subscribe และแชร์ไปให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับ นี่คือ Sneak Peek by อิก บรรพตทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ สวัสดีครับ